ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องที่ต้องบอกเลยว่าเขมรเจอฟาดหนักหลังจากคำสั่งด่วนเส้นตายยึดกระเจิงพร้อมกับอัปเดตออกมาครับเราจะไม่คุยหากว่าเขมรไม่มีการชี้แจงออกมารวมไปถึงล่าสุดนั้น Hunsen วิกฤตถล่มญี่ปุ่นออกมาแฉอย่างหนักครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจเขมรนั้นทรุดตัวมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการสะเทือนอย่างรุนแรงจากที่เรานั้นปิดด่านโอ้โหแต่ละเรื่องราวก็ถือว่าเป็นอัปเดตสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราวแนวชายแดนโดยเฉพาะมีการอัปเดตในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปราสาทคณาซึ่งเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนประจำวันที่สี่เดือนตุลาคมก็มีอัปเดตในวันนี้นะครับที่กองทัพไทยของเรานั้นพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็ได้พาคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าคณะ ไอ โอ ที ชั่วคราวจำนวนสามประเทศครับประกอบไปด้วยบรูไนมาเลเซียและก็สิงคโปร์รวมทั้งหมดสี่นายครับลงพื้นที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีการฟังสรุปบรรยายสถานการณ์ประมาณสองชั่วโมงก่อนที่พลจัตวาซัมซุนริซันซึ่งเป็นผู้ช่วยทหารมาเลเซียครับประจำอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ในฐานะหัวหน้าผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวอาเซียนก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าจากการประชุมแล้วเนี่ยได้ข้อมูลอัปเดตซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ครอบคลุมและก็เนื้อหาครบถ้วนโดยภารกิจในวันนี้ของกองทัพไทยเราเนี่ยจะพาผู้สังเกตการณ์อาเซียนทั้งสามประเทศลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดอุบลเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงมากขึ้นโดยก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ลงพื้นที่บริเวณช่องบกตั้งแต่ฐานปฏิบัติการเนินห้าร้อยสามเหลี่ยมมรกตจนถึงบริเวณต้นพญาสัตตาบันซึ่งเป็นจุดที่ทหารไทยเราเหยียบกับระเบิดและก็ตรวจพบทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะแล้วพื้นที่ตรงนั้นครับถือว่าเป็นจุดเปราะบางมากนะครับเพราะเป็นแนวชายแดนที่ประจันหน้ากันก่อนหน้านี้คณะ ไอ โอ ที ฝั่งไทยเราก็เคยลงพื้นที่ช่องอานม้ามาแล้วหนึ่งครั้งซึ่งก็ยังมีภารกิจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะไปพื้นที่ควบคุมเชลยศึกในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก่อนที่จะเดินทางไปพื้นที่ช่องสายตะกัวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนที่เราพาลงพื้นที่บริเวณช่องบกในวันนี้เองนะครับอีกเรื่องราวหนึ่งก็ยังเกี่ยวเนื่องกับกองทัพภาคที่สองนะครับที่ล่าสุดกองทัพบกครับมีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปราสาทคณาแล้วซึ่งก็ยังยืนยันว่าไม่มีการลุกล้ำพื้นที่ชายแดนโดยข้อมูลนี้ครับเปิดมาจากโฆษกกองทัพบกเองที่กล่าวว่ากรณีปราสาทคณานั้นตั้งอยู่บริเวณชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันตอนนี้ครับมีสภาพเป็นสิ่งปลักหักพังลงเหลือเพียงแค่แนวกำแพงศิลาแลงสูงประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับส่วนตัวปราสาทนั้นตั้งอยู่บริเวณห่างจากขอบหน้าผาฝั่งไทยประมาณหนึ่งร้อยเมตรซึ่งมีองค์ประกอบก็คือสระน้ำสองแห่งสระน้อยและก็สระใหญ่โดยจุดที่ใกล้เคียงกันกับปราสาทนะครับก็คือต่ำลงไปเนี่ยทางขอบหน้าผาจะมีฐานกัมพูชาเนี่ยตั้งอยู่เป็นแนวทางทิศใต้โดยมีฐานของทหารไทยอยู่บริเวณใกล้เคียงกับปราสาททางทิศเหนือครับควบคุมพื้นที่สองแห่งก็คือฐานสระใหญ่กับฐานสระน้อยซึ่งที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบสภาพพื้นที่เป็นประจำเพื่อที่จะไม่ให้ฝ่ายกัมพูชานั้นมีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมปฏิบัติทางการทหารแล้วบางครั้งฝ่ายกัมพูชาครับก็จะเข้ามาพบกับฝ่ายไทยซึ่งก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะคุกคาม และก็ควบคุมบริเวณพื้นที่ตรงนั้นเลยจนกระทั่งเกิดความขัดแย้งกับเหตุการณ์ปะทะเมื่อที่ช่องบกที่เกิดความตึงเครียดตลอดแนวเลยครับมันก็เลยทำให้ฝั่งไทยเราเนี่ยจึงยังไม่มีการเข้าไปบริเวณซากกำแพงโบราณดังกล่าวซึ่งจากนี้ไปเองครับกองกำลังสุรานารีก็จะดำเนินการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันโดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีความตึงเครียดในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นการอัปเดตจากโฆษกกองทัพบกเองนะครับกับเรื่องราวของปราสาทคณาตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการเข้าไปในพื้นที่เลยตั้งแต่เกิดความขัดแย้งปะทะกันที่ช่องบกเมื่อพฤษภาคมหกแปดก็เป็นช่วงที่เขมรมีการยั่วยุแล้วเราปะทะเนี่ยเขมรก็เป็นปุ๋ยไปหนึ่งคนกับช่วงเวลานั้นซึ่งยังไงก็ต้องรออัปเดตอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวปราสาทคณานะครับเพราะเขมรไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเกิดเราไปเงียบเราไปปล่อยปละละเลยปั๊บกลายเป็นว่าจะพยายามรุกคืบเข้ามาทีละนิดขยับเข้ามาทีละหน่อยจนสุดท้ายเนี่ยมาตั้งฐานมาก็อาจจะเป็นเรื่องยากได้ก็ต้องรออัปเดตอย่างใกล้ชิดกันนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งล่าสุดครับยื่นคำขาดขีดเส้นตายเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นพลโทวรยศเหลืองสุวรรณที่เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ครับแอคชั่นดุแอคชั่นบูก็ได้เกิดปรากฏการลงนามในหนังสือด่วนที่สุดตอบกลับผู้บัญชาการของฝั่งกัมพูชาเองโดยเนื้อหาสำคัญในหนังสือครับก็คือการยืนยันจุดยืนของฝ่ายไทยชัดเจนว่าก่อนการประชุม อาร์ บี ซี สมัยพิเศษระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ณจังหวัดบันเตยเมียนเจยฝ่ายเขมรเองครับจะต้องจัดทำและก็ส่งแผนอพยพประชาชนในพื้นที่สามหมู่บ้านก็คือบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านตาพระยาที่อยู่ในเขตดินแดนของไทยเราภายในวันที่เจ็ดตุลาคมนี้และก็ต้องนำเสนอในที่ประชุมอย่างเป็นทางการหากว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าวฝ่ายไทยเราก็จะไม่เข้าร่วมประชุม อาร์ บี ซี ครั้งนี้ซึ่งก็จะมีการกำหนดเส้นตายและวางเงื่อนไขดังกล่าวโดยการที่เราทำแบบนี้ก็ไม่เพียงแต่เราพร้อมเจรจากับเรื่องราวบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็บ้านตาพระยาแต่เขมรก็ต้องจริงใจด้วยครับซึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ได้ออกมาบอกว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับเงื่อนไขที่อาจทำให้ชาวไทยเราเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งจุดยืนในวันนี้ครับก็คือสัญญาณชัดเจนถึงประชาคมทั้งสองประเทศว่าไทยเราพร้อมสร้างสันติภาพนะแต่ว่าไม่มีการประนีประนอมกับการรุกรานอธิปไตยโดยเด็ดขาดอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกองทัพภาคที่หนึ่งครับยื่นคำขาดไปแล้วนะเขมรถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประชุมคุณอยากจะคุยต้องมีการส่งแผนอพยพมาคุยกันมาหลายครั้งมากนะครับตั้งแต่มีการปะทะกันขึ้นเนี่ยคุย อาร์ บี ซี น่าจะ สองถึงสาม ครั้งได้สุดท้ายก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยต้องรอติดตามอัปเดตเขมรจะมีการตอบกลับมายังไงไล่ไทม์ไลน์กันก่อนนะครับไทม์ไลน์แรกเนี่ยเรายื่นเงื่อนไขไปสิบตุลาเขมรต้องออกไม่งั้นเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเขมรก็มีการประนีประนอมนะครับขอประชุม อาร์ บี ซี กันอีกสักรอบนึงแต่ว่าในการประชุมนั้นไม่ได้มีการส่งแผนอพยพอะไรมาเลยแล้วล่าสุดเราก็ตอบกลับไปเนี่ยนะครับบอกไปว่าต้องส่งแผนมาก่อนถ้าเกิดไม่ส่งแผนมาเราจะไม่คุยและก็จะไม่ยอมอ่อนข้อโดยทันทีซึ่งเดี๋ยวต้องมารอติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเอาละมาตามติดตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องราวนี้ต้องพูดถึงกันเลยไม่ใช่ไทยเราไม่ใช่เขมรแต่ว่าเป็นญี่ปุ่นครับโอ้โห ขนาดญี่ปุ่นรายงานผมว่าเขมรต้องพิจารณาแล้วล่าสุดเลยครับสื่อญี่ปุ่นนั้นออกมารายงานว่าเศรษฐกิจกัมพูชาตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตอย่างหนักหลังจากไทยเราปิดด่านพื้นที่อรัญญประเทศกับปอยเปตตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมามันก็เลยทำให้ Hunsen กับเขมรนั้นเผชิญวิกฤตถล่มอย่างหนักนะครับวิกฤตแรกก็คือกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาการค้ากับไทยเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของน้ำมันและก็วัตถุดิบอุตสาหกรรมก็ไม่แปลกใจเลยครับที่มีการลักลอบมีการขนเสบียงกันโอ้โหผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากปิดด่านราคาสินค้าในพนมเปญนั้นพุ่งสูง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นโรงงานญี่ปุ่นในกัมพูชาเจอปัญหาชิ้นส่วนขาดแคลนแล้วคนงานนับพันเสี่ยงตกงานกับกรุงพนมเปญหรือยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผลกระทบนั้นลากยาวมาตั้งแต่การปะทะชายแดน ยี่สิบแปด พฤษภาซึ่งถึงแม้ว่าหยุดยิงแล้วเนี่ยแต่ว่าด่านยังปิดอยู่โดยตัวเลขสำคัญนะครับก็มีการคาดการณ์กันว่า จี ดี พี กัมพูชาปีนี้เนี่ยโตเพียงแค่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วการส่งเงินกลับของแรงงานกัมพูชาในไทยนั้นลดลงถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยคือมันเยอะมากนะครับหากว่าปิดด่านต่ออีก สามถึงสิบสอง เดือนนั้นการลงทุนในญี่ปุ่นกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์อาจอาจจะหายไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นี้ครับเศรษฐกิจกัมพูชานั้นสะเทือนอย่างรุนแรงมากๆจากการปิดด่านของไทยเราแล้วมันก็อาจเกิดหายนะอีกอย่างหนึ่งก็คือนักลงทุนญี่ปุ่นในเขมรนั้นจะย้ายฐานไปเวียดนามก็ได้ถ้าเกิดว่ายังไม่เปิดด่านภายในเดือนตุลาคมนี้ จี ดี พี กัมพูชานั้นจะลดลงแบบโอ้โหครึ่งต่อครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องที่สะใจมากนะครับ Hunsen บอกว่าปิดด่านร้อยปีไปเลยก็ได้แต่ญี่ปุ่นนั้นออกมาวิเคราะห์และก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วครับว่าเสียหายแรงมากกับกัมพูชาเพราะพึ่งพาการค้ากับไทยเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไม่แปลกใจเลยที่มีการประท้วงอย่างหนักเกี่ยวกับการขึ้นค่าแรงเกี่ยวกับการเสริมสวัสดิการงานนี้ Hunsen จะไม่ยอมก็ไม่ได้นะครับถ้าเกิดไม่ยอมประเทศอาจจะวิกฤตอย่างหนักแล้วฟื้นตัวยากได้เลยกับเขมรเองก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งพื้นที่ตลอดแนวชายแดนและก็เรื่องของกลยุทธ์ของไทยเราในการเอาชนะ Hunsen รอบนี้รอชมรอตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
មកឥឡូវរត់បែកអាចអស់ហើយនេះទាំងទាហាន។